โรงพยาบาลมีความจำเป็นที่ต้องใช้สารเคมีและสารชีวภาพเป็นจำนวนมาก หลากหลายชนิด ทั้งที่ไม่เป็นอันตรายและเป็นอันตราย ดังนั้นผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องทราบและเข้าใจถึงวิธีการปฏิบัติตน และวิธีการใช้สารเคมีและสารชีวภาพแต่ละชนิดอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ และที่สำคัญสามารถแก้ไขและจัดการเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ภาชนะที่บรรจุสารเคมีหรือสารชีวภาพแตก จนเกิดการรั่วไหลในเบื้องต้นได้ โดยใช้ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด สารชีวภาพและสารเคมีหกรั่วไหล Biological and Chemical spill kit คลิปวิดีโอชุดนี้ทำขึ้นโดยมุ่งหวังให้ผู้ปฏิบัติงานทราบ ถึงวิธีการใช้ที่ถูกต้อง และมีแนวทางในการปฏิบัติงานเป็นไปแนวทางเดียวกัน อันจะนำไปซึ่งความปลอดภัยในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
รายการที่อยู่ในกล่องชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดสารชีวภาพและสารเคมีหกรั่วไหล Biological and Chemical spill kit มีดังนี้ เอกสารที่หนึ่ง ใบรายการอุปกรณ์ในกล่อง spill kit Box เอกสารที่สอง ลำดับการใส่และถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล เอกสารที่สาม มาตรฐานการปฏิบัติเมื่อสารเคมีหกรั่วไหลในปริมาณน้อย เอกสารที่สี่ วิธีปฏิบัติเมื่อสารชีวภาพหกหล่น และเอกสารที่ห้า รายงานการสอบสวนวิเคราะห์อุบัติการณ์ อุบัติเหตุ อุปกรณ์ภายในกล่อง spill kit แบ่งเป็นสองกลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล ได้แก่ ชุดป้องกันร่างกาย หน้ากากอนามัย แว่นตานิรภัย ถุงมือยาง ถุงหุ้มรองเท้า สอง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเก็บกู้สารเคมีรั่วไหลและสารชีวภาพหกหล่น ได้แก่ ป้ายเตือนอันตราย เทปผ้าสีแดง แผ่นดูดซับสารเคมี สำลีก้อนใหญ่ กระดาษซับแบบหนา ที่ตักผง ไม้พายพลาสติก คีมคีบ Neutralization เวอร์กอน ขวดผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ ขวดสำหรับทิ้งของมีคม ถุงพลาสติกซิปล็อก ปากกาเคมี แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถุงขยะสีเทาและสีแดง น้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร ขั้นตอนสวมชุด พี พี อี สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล ชุดคลุมทั้งร่างกาย ถุงหุ้มรองเท้า ถุงมือ จากนั้นใช้เทปพันแขนเสื้อชุดคลุมทั้งร่างกายกับถุงมือ แล้วสวมถุงมืออีกหนึ่งชั้น สวมหน้ากาก แว่นตานิรภัย และสวมหมวกคลุมเป็นอันดับสุดท้าย วิธีปฏิบัติเมื่อสารเคมีหกรั่วไหลในปริมาณน้อย หนึ่ง แจ้งผู้ที่อยู่ใกล้บริเวณที่มีสารเคมีหกรั่วไหล สอง จำแนกชนิดของสารเคมีที่หกรั่วไหลและอันตรายอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยดูจาก เอ็ม เอส ดี เอส สาม หากท่านอยู่ในชุดปฏิบัติงาน ให้ท่านถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่สวมใส่ออก ตามลำดับดังนี้ ถุงหุ้มรองเท้า เสื้อคลุมห้องปฏิบัติการ ถุงมือ แล้วนำถุงมือในห้องปฏิบัติการมาสวมใส่ หลังจากนั้นจึงถอดแว่นตากันกระเด็น และหน้ากาก วางไว้ใกล้บริเวณที่สารเคมีหกรั่วไหล สี่ หากสารเคมีกระเด็นโดนร่างกาย ควรเปิดน้ำล้าง ให้น้ำไหลผ่านร่างกายจาก safety shower หรือสายยางรถอย่างน้อย สิบห้า นาที ตั้งสัญลักษณ์เตือนภัยสารเคมีหกรั่วไหลพร้อมกั้นเขตพื้นที่ จำกัดบริเวณการกระจายของสารเคมีที่หกรั่วไหล ให้สารเคมีที่หกมีพื้นที่ที่เล็กที่สุด โดยใช้กระดาษชำระอเนกประสงค์กันรอบๆขอบพื้นที่หก หากมีเศษแก้วแตก ให้ใช้ฟอร์เซปคีบเศษแก้วทิ้งในขวดสำหรับทิ้งของมีคม หากเศษแก้วมีขนาดเล็กมาก ให้ใช้ไม้พายพลาสติกโกยใส่ที่ตักผง แล้วเทลงในขวดสำหรับทิ้งของมีคม หากเป็นเศษแก้วขนาดใหญ่ ให้ทิ้งในกล่องแข็ง แล้วทิ้งลงในถุงขยะสีเทา ห้ามใช้มือหยิบเศษแก้วโดยเด็ดขาด เทสารนิวทรัลไลเซชันลงบนบริเวณที่สารเคมีหก โดยค่อยๆเทสารจากด้านนอกเข้าด้านใน หรือวางแผ่นดูดซับสารเคมีบนสารเคมีที่หก ทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้แผ่นดูดซับสารเคมีดูดซับสารเคมีนั้น ใช้ฟอร์เซปคีบวัสดุดูดซับ ทิ้งลงในถุงขยะสีเทาที่ซ้อนสองชั้น ใช้ไม้พายพลาสติกโกยสารนิวทรัลไลเซชันใส่ที่ตักผง แล้วทิ้งลงในถุงพลาสติกซิปล็อก เช็ดทำความสะอาดพื้นที่ที่สารเคมีหกด้วยน้ำ และน้ำยาทำความสะอาด ไม้พายที่ตักผง ฟอร์เซปที่ใช้แล้วให้ทิ้งลงในถุงพลาสติกซิปล็อก แล้วทิ้งลงในถุงขยะสีเทา วิธีปฏิบัติเมื่อสารชีวภาพหกหล่น แจ้งผู้ที่อยู่ใกล้บริเวณที่สารชีวภาพหกหล่น หากท่านอยู่ในชุดปฏิบัติงาน ให้ท่านถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่สวมใส่ออกตามลำดับดังนี้ ถุงหุ้มรองเท้า เสื้อคลุมห้องปฏิบัติการ ถุงมือ แล้วนำถุงมือในห้องปฏิบัติการมาสวมใส่ หลังจากนั้นจึงถอดแว่นตากันกระเด็น และหน้ากาก และถุงมือทิ้งไว้บริเวณที่สารชีวภาพหกหากสารชีวภาพกระเด็นโดนร่างกาย ควรรีบเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ตั้งสัญลักษณ์เตือนภัยสารชีวภาพหก พร้อมกั้นเขตพื้นที่ ใช้วัสดุดูดซับ วางคลุมบริเวณที่สารชีวภาพหก โดยวางรอบจากด้านนอกเข้าด้านใน และในจุดที่มีสารชีวภาพกระเด็นไปปนเปื้อน ผสมน้ำเปล่าทั้งขวด และยาฆ่าเชื้อ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งกระปุก ลงในขวดผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ ค่อยๆเทน้ำยาฆ่าเชื้อที่เจือจางแล้ว ลงบนวัสดุดูดซับจากด้านนอกเข้าด้านใน และบนวัสดุดูดซับที่วางคลุมไว้ในพื้นที่อื่นๆ ทิ้งระยะเวลาให้น้ำยาฆ่าเชื้อสัมผัสกับสารชีวภาพที่หกอย่างน้อย ยี่สิบ นาที เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำยาฆ่าเชื้อได้ออกฤทธิ์อย่างเพียงพอ ครบ ยี่สิบ นาที ใช้คีมคีบฟอร์เซปคีบวัสดุดูดซับ โดยรวบจากด้านนอกเข้ามาด้านใน แล้วทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้อสีแดงที่ซ้อนสองชั้น หากมีเศษแก้วแตก ใช้ฟอร์เซปคีบเศษแก้วทิ้งในขวดสำหรับทิ้งของมีคม หากเศษแก้วมีขนาดเล็กมาก ให้ใช้ไม้พายพลาสติกกวาดใส่ที่ตักผง แล้วเทลงในขวดสำหรับทิ้งของมีคม หากเป็นเศษแก้วขนาดใหญ่ หลังจากทำการฆ่าเชื้อแล้ว คีบใส่กล่องแข็ง แล้วทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้อ หากภาชนะบรรจุที่ตกหล่นไม่ใช่แก้ว คีบทิ้งถุงขยะติดเชื้อ ห้ามใช้มือหยิบเศษแก้วโดยเด็ดขาด เช็ดพื้นที่สารชีวภาพหก ด้วยผ้าหรือกระดาษชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้อ ไม้พายที่ตักผงและฟอร์เซปที่ใช้แล้ว ให้ทิ้งลงในถุงพลาสติกแบบซิปล็อก แล้วทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้อ ถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลตามลำดับดังนี้ ถุงหุ้มรองเท้า ถุงมือชั้นนอก ชุดคลุมทั้งร่างกาย ถุงมือชั้นใน หลังจากนั้นสวมถุงมือคู่ใหม่ ถอดแว่นตากันกระเด็นวางไว้ แล้วจึงถอดหน้ากากทิ้งลงในถุงขยะสีเทา จากนั้นทำความสะอาดแว่นตากันกระเด็นด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเก็บ เก็บวัสดุกั้นเขตพื้นที่ แล้วทิ้งลงในถุงขยะ และปิดปากถุงขยะให้แน่น การทิ้งถุงขยะแต่ละประเภท เขียนระบุประเภทของขยะพิษ บนถุงขยะพิษว่าเป็นสารเคมีกรดหรือด่าง นำถุงขยะพิษไปส่งกำจัดตามมาตรการ ถอดถุงมือทิ้งลงในถุงขยะพิษ นำถุงขยะติดเชื้อไปทิ้งถังขยะติดเชื้อ ถอดถุงมือทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ เขียนบันทึกรายงานอุบัติการณ์และรายงานการเกิดสารชีวภาพหกหล่น หรือสารเคมีหกรั่วไหล ให้หัวหน้างานรับทราบ และส่งแผนกความปลอดภัยและอาชีวอนามัยบริษัท อาร์ เอฟ เอส สามารถติดต่อขอชุด spill kit กล่องใหม่ได้ที่แผนกความปลอดภัยและอาชีวอนามัยบริษัท อาร์ เอฟ เอส โดยนำกล่องเดิมที่ใช้แล้วมาเปลี่ยน
ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดเบื้องต้น Spill Kit เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บและทำความสะอาด ในกรณีที่มีสารเคมีหรือสารชีวภาพหกรั่วไหล หากทุกท่านสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ก็จะเกิดความปลอดภัยในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ